สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแม็กพามาเที่ยวจ้า ฝนกำลังตกรินจ้ะ ยายแม็กมาส่งกาแฟนะคะ มาหาเงินค่ะ ยายแม็กก็เลยมาเก็บภาพสวยๆนะคะ มาฝากพี่น้องจ้ะ นิดนึงค่ะพี่น้อง นิดนึง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ตากฝนนิดนึง อากาศครึ้มจ้ะพี่น้อง ฝนรินจ้ะ ไปกลับบ้านกันค่ะ ฝนตกรินกลับบ้านกันเถอะค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินต้มก๋วยจั๊บกับยายแม็กจ้า ต้มก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บแม่ติ๋วนะจ๊ะ ขอบคุณคุณแม่ติ๋วอีกครั้งนะคะ ที่ส่งเส้นก๋วยจั๊บนะคะ มาให้กับยายแม็กนะคะ ส่งมาสองเทื่อแล้วล่ะ แต่ว่ายายแม็กบ่ได้ต้ม มีแต่ลูกสะใภ้ยายแม็กต้มจ้ะ มื้อนี้ยายแม็กมาต้มเองค่ะพี่น้องค่ะ มาลองแซ่บๆกับยายแม็กเลยจ้ะ ยายแม็กซิมแล้ว มาแซ่บ <laughs> ต้มก็ต้มง่ายๆค่ะ วิธีการต้มก็วัตถุดิบก็หาง่ายๆนะคะ ในตู้เย็นยายแม็กนี่แหละจ้ะพี่น้อง มีอะไรใส่อันนั้นนะคะ มีกะหล่ำก็ใส่กะหล่ำค่ะพี่น้อง บ่มีผักคะน้าเนาะ ยายแม็กก็บ่เอานะคะ ยายแม็กก็เอากะหล่ำ เอากะหล่ำแทน แล้วก็เห็ดหอมนะคะ แล้วก็เห็ดลิ้นดำเนาะ นี่เป็นเห็ดลิ้นดำนะคะ เห็ดลิ้นดำ แล้วก็จะมีไข่ไก่ไปเก็บมาจากคอกยายแม็กนี่แหละจ้ะพี่น้อง ไข่ไก่ยายแม็กต้องตอกก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าบ่ตอกก่อนนี่ ถ้าเกิดเป็นไข่เน่านี่แย่เลยจ้ะพี่น้อง ยายแม็กต้องตอกก่อน ก่อนจะเอาลงหม้อค่ะ ทำเองอร่อยเอง ไม่ใช่นักเลงนะจ๊ะ ยายแม็กจ้า หลบมุมเข้ามาห้องนี้คือเก่าค่ะ เนื่องจากว่าข้างบ้านยายแม็กเพิ่นทำบุญนะจ๊ะ ยายแม็กก็ไปทำบุญกับเพิ่นแล้วล่ะ เอาซองไปส่งเพิ่นแล้วจ้ะ เอ้า ซิมเพลิน นี่แหละความแซ่บค่ะพี่น้อง ซิมเพลินแบบบ่ต้องปรุงเนาะ โอ้ย ยายแม็กเพลินอีหลีจ้ะ นี่ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำส้ม เติมจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มสีสันในชีวิต นิดเดียวนะจ๊ะ บ่ได้เอาหลายนะจ๊ะพี่น้อง ลงสองจอกกัน จอกละนิดละนิดนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย นิดอีหลีจ้ะพี่น้อง พริกป่นก็นิดหน่อยนะคะ น้ำปลานี่ยายแม็กเอาเฮ็ดน้ำซุปงัวแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำปลานี่เอามาเติมทีหลังว่ายายแม็กต้มก๋วยจั๊บหยังคือบ่เห็นใส่หยัง จริงๆแล้วก็คือยายแม็กอะต้มเครื่องทุกอย่างนะคะ อยู่ในหม้อน้ำซุปยายแม็ก ยายแม็กใส่นัวเรียบร้อย ซิมเบิ่งนัวแล้วยายแม็กพอเลยนะคะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าเกิดว่าบ่แซ่บยายแม็กมาเติมน้ำปลาเอาข้างนอกนะคะ ยายแม็กจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นคนที่กินอาหาร บ่ค่อยกินอาหารรสจัดนะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็มักรสจัด เพิ่นว่าแซ่บจัดจ้านนะคะ แต่ว่ายายแม็กบ่มักอาหารรสจัด ซิมอีกเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยังไม่รู้รส <laughs> ก็คือแซ่บโพดนะคะ ก็เลยว่าบ่รู้รส ใส่อะไรดี ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงเนาะ จริงๆแล้วก็น่าจะพอแล้วนะคะ น้ำเปรี้ยวอีกนิดหน่อย อย่างละนิดอย่างละหน่อย อยากนำบ่ มาจ้ะ แซ่บอีหลี บ่ได้แซ่บเล่นๆ หมูสับ ยายแม็กซื้อมาไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง ยายแม็กก็เอาแบ่งออกมานะคะ ใส่รสดีนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ ดูไข่ ไข่นาวา ไข่ลาวาบ่ เพิ่นเอิ้นบ่ เอิ้นบ่เป็นเนาะ ยายแม็กเนาะ <laughs> สู้เด็กน้อยสมัยใหม่บ่ได้เนาะ เนาะ น้องกิวกับน้องเอิร์ธชอบกินมาก ไข่ที่ไม่สุกเนี่ย ไข่ลาวาบ่พี่น้อง คือจั่งภูเขาไฟบ่ จั่งใด บอกยายแม็กแหน่เด้อ คันยายแม็กเว้าผิดก็ได้เนาะ ท้วงได้เด้อจ้ะ นี่เส้นเน้นๆ อื้อหือ ถ้าบ่มารีวิวกินให้เบิ่งนี่ สิบอกพี่น้องบ่ถูกนะคะ ว่าเส้นอร่อย ซื้อมากินลองเบิ่ง อธิบายให้ฟังบ่ถูก รู้แต่ว่าแซ่บจ้ะพี่น้อง ช่องแม่ติ๋วนะจ๊ะ ติดต่อแม่ติ๋วนะจ๊ะ ราคาก็ติดต่อแม่ติ๋วนะจ๊ะ <laughs> แม่เพียงแต่มาซิมให้เบิ่งนะพี่น้อง มากินให้เบิ่งเนาะ ถ้าแซ่บก็บอก ไม่แซ่บก็บอก <laughs> บอกแล้วว่าตั๋วคนบ่เป็น ยายแม็กซื่อคักซื่อแน่เด้ ยายแม็กตั๋วบ่เป็นเนี่ย อันนี้หมู หมูสับ หมูสับ หมูบด ใส่รสดีแล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ อร่อย อร่อย หอม หอมพริกไทยจ้ะ พริกไทยก็เลือกซื้ออยู่เด้พี่น้อง แบบใด ยี่ห้อใดแซ่บ บ่บอกยี่ห้อเด้อจ้ะ ไปเบิ่งเอาว่ายายแม็กใส่ยี่ห้อใด ยี่ห้อใด น้ำซุปไม่ใช่น้ำซุปกระดูกหมูนะคะ เป็นน้ำซุปขาไก่นะคะ ยายแม็กเอาขาไก่มาเฮ็ดน้ำซุป สองขาบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง นี่คืออาหารมื้อสุดท้ายของมื้อนี้นะคะ บ่แม่นว่ามื้อสุดท้าย บ่แม่นสิบ่ได้อยู่เลยเด้ อย่าเข้าใจผิด แต่อย่าฟ้าวเข้าใจผิด แม่ใหญ่นี่บอกมื้อสุดท้ายพุ้น ยายแม็กสิกินอาหาร หนักๆ จะมีรอบเดียวนะคะ แต่เบาๆ ก็จะมีแบบเบาๆ นะคะ ยายแม็กจะบ่กินอาหารแบบสามคาบเด้อพี่น้อง สามเวลายายแม็กบ่ได้กินแบบนั้นนะคะ แต่ว่าช่วงแลงนี่ยายแม็กบ่เอาเลยจ้ะ ทำไปทำมาบ่กินอาหารแลง เอาไปเอามายายแม็กกินอาหารแลงบ่ได้พี่น้อง กินแล้วปวดท้อง นอนบ่ค่อยหลับนะคะ เป็นเหมือนแบบคล้ายๆ ท้องอืดเนาะ ยายแม็กเป็นแบบนั้นค่ะพี่น้อง ยายแม็กงดอาหารแลงนะคะ ถามว่าน้ำหนักลดไหม ก็บ่ได้ผอมนะจ๊ะ แต่น้ำหนักยายแม็กลดลงประมาณเกือบ 5 กิโลจ้ะ ดีใจเด้นะ ดีใจที่เจ้าของมีเวลาได้ดูแลนะคะ ใส่ใจตัวเองนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้องที่เบิ่งคลิปยายแม็กอะ หาเวลานะคะ เบิ่งเจ้าของเด้อนะคะ อย่าห่วงแต่เวียกแต่งานหลายนะคะ พี่น้องคะ ห่วงเจ้าของนำนะคะ บ่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของความรู้สึกนะคะ แล้วก็เรื่องการหลับนอน การอยู่ การกินนะคะ หมกมุ่นกับงานหลายก็รู้สึกเมื่อยล้านะคะ ก็หาเวลาออกไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปเที่ยวนู่นนี่นั่น ที่เมื่อวานยายแม็กไปเที่ยว ยายแม็กมีหลักฐานอยู่เด้ เดี๋ยวยายแม็กให้เบิ่งตอนต้นเนาะ ว่ายายแม็กไปแกดำมานะคะ เมื่อวาน ยายแม็กไปจริงบ่ เมื่อวานอากาศครึ้มนะคะ ฝนตก เดี๋ยวยายแม็กให้เบิ่งตอนก่อนจะมากินไอ้ก๋วยจั๊บนี่เนาะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายแม็กให้เบิ่งนะคะ สิว่า โอ้ เกี่ยวอิหยังมากินก๋วยจั๊บ คือเห็นไปเที่ยว คือเห็นไปภาพแกดำ นั่นแหละคือภาพที่ยายแม็กอยากเอามาฝากพี่น้องนะคะ พักสายตาดูของสวยๆ งามๆ ก่อนนะคะ ก่อนจะมากิน อิ่มตาอิ่มใจแล้วก็มาอิ่มท้อง แม่นบ่คะพี่น้องนะคะ ดูแลเบิ่งแยงเจ้าของ เพราะว่าอายุก็หลักห้าแล้วนะคะ เวลาที่เหลืออยู่ก็รู้สึกว่ามันหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็อยากให้ใส่ใจเจ้าของเนาะ เวลานับถอยหลังแล้วนะคะ ที่พูดเนี่ยบ่แม่นว่าอยากสิไปท่าเดียวเด้ อยากทำตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ให้มีคุณภาพนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ เหมือนที่ผ่านมานะคะ ยายแม็กก็หมกมุ่นกับหน้าที่การงานจนเกินไปนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยล่ะนะคะ ยายแม็กเป็นคนที่หมกมุ่นนะคะ กับงานนะคะ เป็นคนที่จริงจังนะคะ อ้าว กลับมาแล้ว กลับมาจากแกดำแล้วไปต่อที่แมคโครนะคะ ก็ไปช็อป <laughs> <laughs> ซื้อของส่วนตัวนะคะ ยายแม็กก็มีมุมยายแม็กหลายมุมนะนะคะ บางคน พี่น้องบางคนอาจจะแบบว่า โอ้ ยายแม็กลาวได้ไปไสบ่ ลาวคืออยู่ ถ่ายแต่อยู่เฮือนแท้ โน่นนี่นั่น บ่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปเด้ คิดอยากไปไสยายแม็กไปนะคะ ซุมื้อนี้นะคะ ยายแม็กก็มีความรู้สึกว่ายายแม็กดูแลตัวเองดีเด้พี่น้อง กินอาหารเสร็จ คุยกับพี่น้องเสร็จ ทำอะไรเรียบร้อยก็เข้าห้อง ห้องทำงานยายแม็ก อยู่ทางเข้าประตูบ้านยายแม็กเดินเข้ามาจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ จะเจอห้องทำงานยายแม็กนะคะ จะอยู่ในหั้นล่ะ เป็น 80 เปอร์เซ็นต์นะคะ จะอยู่ในห้องทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่าบ่มีงานนอกบ้านเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีงานนอกบ้านยายแม็กก็จะไปทำ แต่ว่าถ้าบ่มียายแม็กก็จะอยู่ในห้องนั้น เพราะว่ายายแม็กจะบ่มาเปิดห้องนี้ เพราะเปลืองไฟ <laughs> ประหยัดไฟ ประหยัดไฟพี่น้อง ค่าไฟก็แพงเนาะจ้ะเนาะ คลิปยายแม็กจะยาวเกินไป เอาแค่นี้ก่อนค่ะ ยายแม็กมาชวนเม้ามอย วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ หัวเราะมากไปจะได้ไปกินยาบ้านเก่าเด้ เมืองอุบลเด้ <laughs> มื้อนี้ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เล็กๆน้อยๆนะคะ กระเช้าเย้าแหย่กันไปนะคะ อย่าถืออย่าซ่ายายแม็กเด้อนะคะ คำใดวาจาใดนะคะ ถ้าหากว่าไม่ถูกอกถูกใจก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอให้มีความสุข พบแต่ความโชคดีตลอดไป ยายแม็กไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ